ต้นสักทองเป็นไม้ป่ายืนต้นที่ มีลักษณะที่โตไว ในช่วงฤดูฝน มีการเจริญเติบโตที่ ไวมากเลยนะคะ ใบก็จะเป็นพุ่ม แตกใบออกเยอะเลยนะคะ ฝั่งนู้นล้อมรั้วบ้านสวนโคกหนองนาก็ปลูกเป็นไม้สักทองไว้ มีลักษณะลำต้นที่ โตไวและก็พุ่มใบเยอะเลยนะคะ จากการเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลก็ได้เห็นถึงความแตกต่างของ ที่ดินผืนตรงนี้นะคะ เจ้าของโครงการที่นี่ก็ เป็นคุณแม่นะคะที่เป็นคน เริ่มดำเนินการทำโครงการโคกหนองนาโมเดลนะคะ จากปกติแล้วก็ทำนาปีเป็นประจำนะคะ หลังจากที่มาปรับเปลี่ยนเขตพื้นที่บริบทฝั่ง บริเวณล้อมรอบในพื้นที่ตรงนี้ก็มีการ ปรับเปลี่ยนเยอะเลยนะคะ การปลูกป่าก็เป็นการปลูก ไม้คืนสู่ธรรมชาติทำให้อากาศบริสุทธิ์นะคะ วันนี้ติ๊กพาทุกท่านมาชม ต้นไม้สักทอง เป็นไม้ที่เพิ่มมูลค่าได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ในระยะเวลาที่ อีกประมาณ 10-20 ปีก็ จะทำให้เราสร้างเป็น เงินเป็นรายได้ ของไม้ชนิดนี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ อยากให้ทุกท่านหันมาปลูกป่าปลูกไม้ยืนต้น ก็เป็นการที่อนุรักษ์ธรรมชาติสภาพแวดล้อม หรือถ้าใครสนใจก็เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลก็เป็นการที่ดีเลยนะคะ อายุการปลูกต้นสักทอง ในบ้านสวนโคกหนองนาก็ ประมาณ 2 ปีได้นะคะ ลักษณะการโตของเขาก็เป็นไม้ที่น่าปลูกมากเลยนะคะ ปลูกไว้ใช้ในอนาคตข้างหน้า ช่วงฤดูกาลนี้เป็นช่วงหน้าฝน ต้นสักทองก็จะมีการเจริญเติบโตที่ไวมากเลยนะคะ ลักษณะใบก็จะมีขนาดที่ใหญ่ ลำต้นก็จะมีลักษณะที่ ตรงสูงขึ้นไปเลยนะคะ จะมีแขนงแตกออกมา เราสามารถตัดกิ่งแขนงออก เพื่อที่จะไม่ให้ รกนะคะ ด้านล่างอย่างนี้นะคะ จากลักษณะการปลูก ไม้ป่ายืนต้น ชนิด ไม้สักทองนี้ก็ เป็นไม้ที่ลักษณะที่ สูงแล้วก็โตเร็วนะคะ ก็จะปลูกยาวล้อมรอบ ไปฝั่งนู้นเลยนะคะ จะเป็นแนวยาว ล้อมรอบเป็นกั้นเขตกั้นรั้วนะคะ ไม้ป่ายืนต้นไม้ป่าเศรษฐกิจก็เป็นไม้ที่น่าปลูกมากเลยนะคะ ลักษณะการเติบโตของไม้สักทองก็มีลักษณะที่โตไวแล้วก็สูง น่าปลูกไว้มากเลยนะคะ จากบ้านสวนโคกหนองนาที่เป็นท้องทุ่งนา ตอนนี้ก็กลายเป็นป่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติ เสียงนกเสียง กบเสียงเขียดร้องในช่วงฤดูหน้าฝนนี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ